บ่ายโมงนี้
ใครนะที่หายแล้วอ่ะใครนะ
สมศักดิ์เพลงอ่อนค่ะ
มาด้วยเปล่า
มา
คนไหนสมศักดิ์ยกมือ หายแล้ว ก็โรคเจ้าชู้ไงลูก <laughs> จ้ะ
ตอนนี้หนูก็หายเพราะบ่ายบ่ายโมงนี้หนูยังไม่เข้าเลยเมื่อเช้านี้เข้าล้างห้องน้ำประมาณสองครั้งรู้สึกว่าสองครั้งนะ
จ้ะ
แต่บ่ายนี้ยังไม่ปวดยังไม่อะไรแต่กินน้ำเยอะมากหายแล้วค่ะ
หาย คุ้มไหมลูกที่มาบ้านสวนวันนี้
คุ้มค่ะ
มาอีกไหมเนี่ย
มาค่ะ
<laughs> ตกลงสิ่งที่เป็นมาก็หายนะลูกนะอุทิศบุญให้ลูกที่ทำแท้งไงลูกเขารับบุญได้นี่แหละค่ะบุญเรามองไม่เห็นด้วยตาแต่เรารู้ด้วยใจใช่ไหมจ๊ะเรารู้ด้วยตัวของเราเองอ่ะใครจะไม่รู้ก็ช่างเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาขอให้หายทุกอย่างนะลูกนะสาธุอ่ะเดี๋ยวอาจารย์แจก
เดี๋ยวหนูจะขอฝากอาจารย์ทำบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
ทำ เกี่ยวกับกฐินน่ะ
กฐินนู่นใส่บาตรนู่น อันนี้อันนี้อันนี้ของบุญบ้านสวน จ้ะ คนละเล็กคนละน้อยอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะลูกนะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
แถมหนึ่งบาท
ค่ะแถม
จะได้เป็นนางวิสาแขน <laughs> นางวิสาขาเขามีแล้วอ่ะอันนี้ให้แจกหนูไปเขียนนะลูกนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องทานมังสวิรัติ นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนกรรมของโลกเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ นะครับ และปัญหาต่างๆมันก็จะหายไปเหมือนกับโรคที่เรารักษาได้ทันท่วงทีนะครับไม่ให้มันเกิดขึ้นเพราะเราเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ด้วยการที่เรามีเมตตาต่อกันช่วยเหลือกันแล้วก็เราเองสำนึกผิดแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงตัวของเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผูกพันมาถึงภาวะโลกร้อนด้วย นะครับว่าตอนนี้มันถึงขั้นวิกฤตจริงๆแล้ว นะฮะเราจะรักษาให้หายทันท่วงทีเราต้องใช้วิธีแบบพลังพีระมิดนะฮะที่เราช่วยเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ได้ด้วย นะครับแต่พวกเราต้องร่วมมือกัน และไม่ต้องถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละครับ ขอให้ คนสัก ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นคนดี โลกนี้จะมาทำลายเราไม่ได้ละ นะฮะเมื่อเรามีกว่าครึ่งหนึ่งคนที่ไม่ดีอยู่ข้างๆเราเขาก็ได้รับผลบุญของเราไปด้วย นะครับโลกก็จะกลายเป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ และก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้นะครับ
ล่าสุดที่เข้าโรงพยาบาลที่บอกว่า เจียนตายอยู่กี่วันคะอยู่โรงพยาบาล
สิบเก้าวันค่ะ
สิบเก้าวัน
ค่ะ
เอาเล่าซิเป็นยังไงมั่งผิดตรงไหนมาทำอะไรไว้ผิดที่บ้านสวนพีระมิดเนี่ย
เอาขวดเปล่าไปหนึ่งใบใส่น้ำพีระมิดที่นี่ไปเนี่ยมันวางอยู่ตรงบันได
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าหายแล้วจะมา ก็อาการคันทั้งตัวก็หาย
อ่า
ก็ไม่ได้มา สองเรื่อง ที่ผิดสัจจะ
บอกว่าทันทีที่หายจะมาแต่ทันทีที่หายแล้ว
ค่ะ ไม่ได้มา
ก็มาทันทีในสองเดือน <laughs> นะคะ
ค่ะ
แล้วเราแม่พิมพ์รู้ได้ยังไงว่าเป็นเพราะผิดสัจจะตรงนี้มันอาจจะเป็นเองก็ได้
รู้อยู่คิดอยู่
อ๋อเพราะเราคิด
แต่มันมาไม่ได้
อืม
มันทำให้เรามาไม่ได้
หลวงพ่อคงจะทดสอบแล้วคงจะให้เป็นกรณีศึกษามั้ง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะไม่มาคิดจะมา
ค่ะ
เพราะมาเนี่ยยืมรถเขามา
อืม
ไปยืมเขาไว้บ่อยก็ไม่ได้
ค่ะค่ะ
แล้วลูกชายก็ไม่ว่าง
ค่ะ อ่ะทีนี้โดนลงโทษยังไง
กรวยไตอักเสบ
ค่ะ
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ค่ะ
ก็นอนอยู่โรงพยาบาลสิบเก้าวัน
ค่ะอาการขนาดไหนสิบเก้าวันเนี่ย
ก็หนาวสั่นไข้ขึ้นก็ไม่ค่อยรู้ตัวอาทิตย์แรก
ค่ะ
แล้วก็ เนี่ยเข็มเนี่ยทิ่ม ทิ่มจนไม่ไม่มีที่ทิ่มต้องไปทิ่มหลังเท้าให้น้ำเกลือ
อืม
ก็รู้ตัวผิดสัจจะ
อืม
เมื่อเราผิดสัจจะแล้ว ไม่ได้ท้าทาย
อืม
ก็ให้มันตายไปเลย
บอกท่านอย่างนี้ <laughs> บอกใคร
กราบขอพระพุทธองค์ท่านทรงอภัยเมตตา
ค่ะ
ทำบุญก็น้อยด่างร้อยทำร้อยบาทหนา
โอ้
ผิดพลาดทั้งทางกายาวาจาและใจล่วงเกิน
แหมเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ อยู่ในเพลงบ้านสวนพีระมิดนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ขอเอาชีวิตถวายเลย
พระพุทธองค์ท่านทรงทราบแล้ว ทำยังไงก็เอา
เอายังไงก็เอากัน อ้าว ให้คนดูแลบอกสิว่าแม่ขนาดไหน
ก็อาทิตย์แรกเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยเพราะไข้ขึ้นตลอด ยาแค่ยาพารานะคะ กินไม่ได้แพ้หน้าบวมผื่นขึ้น ยาอะไรก็กินไม่ได้ทุกอย่างทุกชนิดยาที่กินอยู่ประจำที่เคยกินได้ก็กินไม่ได้ ไข้ขึ้นสูงไม่รู้ตัวแล้วมีอยู่คืนหนึ่งไข้ขึ้นหนัก หนูก็นอนพ่อก็นอนแล้วเพราะว่าให้ยา ให้ยาไปตอนสี่ทุ่มเสร็จแล้วก็นอนกันประมาณห้าทุ่ม เขาก็เรียกแต่แปลกหนูอยู่ข้างเตียงเขาแต่หนูไม่ได้ยิน พอตอนที่หนูได้ยิน หนูเหมือนโดนผลัก ให้หลับ
อืม
จนพ่อลุกไป เอาเราเห็นพ่อลุกแล้วเราก็ไม่ลุก พอเสร็จแล้วเอ๊ะเราก็นอนอยู่เราตื่นมาเอ๊ะก็ยังเห็นพ่อเฝ้าแม่อยู่หน้าห้องน้ำอยู่เลย ก็หลับต่อ พอหลับอีกตื่นอีกเอ้าพ่อยังเฝ้าแม่อยู่หน้าห้องน้ำอยู่เลย แล้วก็แปลกใจ ลุกไปดูเองโอ้โห เคยเห็นนกที่มันสั่นปับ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 เหมือนกับกำลังจะกจะตายอะไรอย่างนี้ไหมคะนั่นแหละแม่สั่นแบบเต็มที่เลยอะแล้วภาพแรกที่เห็นอะตะโกนเรียกแม่ดังมากเลยว่าแม่ แต่ภาพที่เห็นน่ะ ไม่ใช่แม่
รู้ตัวไหมคะตอนนั้น ว่าสั่นน่ะ
รู้ตัวว่าสั่นแค่สิบนาที
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวแล้ว
ช็อกเหรอคะ
ไข้ขึ้นสูงมากไม่ประมาณสี่สิบจุดสามอะค่ะ
อ๋อ โอ้ค่ะ
สั่นแล้วแบบเราต้องเขาลุกไม่ได้ก็ตอนนั้นสติสติหายไปหมดแล้วแต่เสียงโชคดีที่เสียงอาจารย์เข้าที่หู
อืม หืม
เสียงอาจารย์แบบ เข้ามาเลย ขอพระพุทธองค์ให้ตั้งสติสิ โอ้ขอเลย เพราะตอนนั้นแปลกมากเลยอาจารย์ พอขอปุ๊บ แปลกนะอาจารย์ ทันทีทันทันเนี่ยเรามีสติขึ้นมาทันทีเลยว่าเราต้องไปเอาผ้าห่มมาให้เขาห่มและถามเขาว่าอาการแบบนี้เขาเป็นหนาวหรือเป็นอะไร
อืม
เขาบอกว่าหนาว อ่ะเราก็ผ้าห่มมาห่มลุกไหวไหมที่จะไปที่เตียงยังไม่ไหว พอ ก็อยู่ตรงนั้นก็ถึงสิบห้านาทีในห้องน้ำค่ะ เราก็ลุกมา กดเรียกพยาบาลทุกอย่างแต่ยากินไม่ได้ลดไข้ยังไงล่ะ ก็เช็ดตัวไป หนาวก็หนาวเช็ดก็เช็ดไม่ได้ แล้วแบบโหตอนนั้นสติแตกนึกได้ พอแม่เขาสติดีก่อนที่จะไปว่าเอาบอดี้โลชั่นมาให้เขาด้วยนะ
เหรอคิดถึงบอดี้โลชั่น
คิดถึงมากเลย
น้ำพลังพีระมิด
น้ำพลังพีระมิดไม่เป็นไร ค่ะคิดถึงน้ำพลังพีระมิดกับบอดี้โลชั่น
เอาเอาไปติดตัวไปด้วย
อืม ค่ะ
ก็ เราก็รู้มีอยู่แล้วก็เลยเอาบอดี้โลชั่นมาให้เขามาแต้มให้เขา
แต้มตรงไหนคะ
ศีรษะตลดหมดเลยท้องเทิงพอที่เขาปวดมันปวดท้องด้วยแต้ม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 แล้วก็
อืม ค่ะ
มีพาเมล่าบาลานซิ่งอยู่ ก็นั่นแหละก็เสริมเข้าไปทาหน้าให้เขา
ครีมเกสรบัวนะค่ะ
ใช่ค่ะคิดดูนะคะคนป่วยแต่หน้านี่ใส ใส ตอนที่ป่วยนี่หน้าใสแบบ ใสมากที่ทำให้เราจุดหนึ่งพอพอแต้ม แต้มพาเมล่าเข้าไปเนี่ยเรารู้ทันทีเลยจากหน้าที่เขา มืดๆอยู่พอแต้มเนี่ยสว่างหมดทุกตัวทั้งทั้งหมดเลยมานึกถึงเรื่องน้องท็อปได้ที่ว่าตอนน้องท็อปไม่สบายแล้วพีระมิด ก็เอาพีระมิดครอบทั้งแม่ทั้งเราเพราะเราต้องกอดเขาตลอดเวลาเลย
อืม
เขาสั่นมาก ก็ขณะเขาเขาไม่รู้รู้ตัวขณะที่ว่า น้ำไอ้น้ำร้อนนะคะที่เขาจะให้พยาบาลให้มากอดเนี่ย มือเราก็อยู่กับน้ำร้อน แต่เราอ่ะไม่เป็นไรแต่แม่เนี่ยพองทั้งตัวเลยข้างในอะค่ะ
ต้องถก
เหรอ
เขาก็ไม่ทายาที่หมอให้
แล้วยังไงไข้ถึงลดได้
ก็ body อย่างเดียวเลยค่ะน้ำพีระมิดพรม พีระมิดครอบสองชั่วโมงครึ่งไม่น่าเชื่อเลยลดจนเหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้า มั้งคะ
เป็นปกติเลยเหรอ
ปกติเลยค่ะเขานอนเฉยเลยทีนี้
อืม
ทันทีแล้วหลังจากคืนนั้นปุ๊บก็หายยาวเลยคือไข้จะแบบเหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ตลอดเลยทีนี้ จากที่ สามสิบแปดจุดเจ็ด ขั้นต่ำ ถ้าแบบถ้ามีไข้ก็ สามสิบเก้าจุดเก้า
เดี๋ยวก่อนตอนแรกใช้ body ก่อนใช่ไหมแล้วก็
หมดหมดเลยค่ะรวมหมดเลย
สามอย่าง ใช้พร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันเลยค่ะ
ทั้ง body ทั้งน้ำพีระมิดทั้ง balancing cream
ใช่ค่ะแล้วก็ครอบพีระมิดเข้าไปอีก
ครอบพีระมิดนี่คือใช้จิตครอบ
ใช่ค่ะก็ถามเขาว่าแม่ทำครอบพีระมิดได้ไหมอืม
ทำได้ไหมตอนนั้น
ไม่ได้
หนูก็เลยเอา
ลูกทำให้ค่ะค่ะค่ะ
ครอบเองก็ได้
อืม
นะคะ หลังจาก
ก็ตั้งแต่ห้าทุ่มอ่ะกว่าเขาจะรู้ตัวก็ตีสองแล้วเกือบเกือบตีสอง
แล้วแล้วจากนั้นกี่วันถึงออกจากโรงพยาบาลได้
เอ่อจริงๆอ่ะถ้าจะออกจริงๆออกได้แล้วแต่ว่าหมอให้ไม่ออกเพราะว่า
อืม
เขาต้องการให้แบบชัวร์ๆไปเลย
เพราะว่ามันอยู่มาตั้งสิบกว่าวัน
ขอทุกอย่างว่าขอให้แม่หาย ขอให้ใช้บอดี้แล้วก็ ทาให้ทุเลาอ่ะแม่หายนะหายนะพอทาไปก็แม่หายนะหายนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอตลอดเลย พระพุทธองค์หลวงปู่ปาหลวงพ่อ พรหมเทพเทวดาต่างๆองค์องค์สฟิงค์องค์พีระมิดอาจารย์อุบล หนูเรียกอาจารย์อุบลขนาดว่าลั่นห้องน้ำอะค่ะ
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยอาจารย์บอล
แล้ว แล้วไปอยู่ที่นั่นไปนอนอยู่ที่นั่นสิบเก้าวันทำให้รู้ว่าเบาหวานหาย ความดันสูงก็หาย ไขมันในเลือดก็หาย
เบาหวานเป็นมากี่ปี
สี่ห้าปี
สี่ห้าปีหาย
หาย
อ่ะเล่า
หายจริงๆค่ะเพราะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะให้กินเฉพาะอาหารที่แบบว่าจืดอะค่ะรสมันรสเค็มจนแบบจืดแบบกินไม่ได้แต่นี่แม่แอบเอาน้ำปลาใส่ กับข้าวโรงพยาบาลไม่กิน
มื้อละหนึ่งช้อนโต๊ะ
ดีมากลูกเอ้ย
ทำให้เรารู้เพราะว่าพยาบาลเขาตรวจทุกวันนะคะ
เขามาบอกผลเราเหรอคะ
ผลออกตรงนั้นเลย
ผลออกเลย
อ๋อ
ทุกวันเจาะไปเลยทุกวัน
แต่เขาเข้าใจว่า
นี่
เป็นเพราะอาหารโรงพยาบาล
เรา เราเขาให้เรางดอาหารแต่เปล่าเลย
กินอาหาร เราไม่ได้งด
ไม่ได้งด
แอบซื้อเข้าไปกินมีไหม
เยอะเลย
แอบซื้ออะไรไปกินมั่ง
ทุกอย่างค่ะสั่งลูกตลอดเลยข้าวมันไก่ อะไรนะเดี๋ยวใกล้ประตูน้ำไหมคะข้าวมันไก่ประตูน้ำเย็นตาโฟนี่ขาดไม่ได้เลย
โรงพยาบาลอะไรจ้าวันหลังจะได้แนะนำคนอื่นไปอยู่
แล้วแล้วที่ศูนย์อาหาร สามีไปเฝ้าก็ให้ซื้อแกง
ไม่กินอาหารโรงพยาบาลว่างั้นเถอะ
ไม่กินอะพอพอฟื้นสติได้อ๋อแต่หนักขนาดที่ว่ากินข้าวไม่ได้นะคะไม่ได้เลย
อืม
ปกติแม่ถ้ายิ่งปวดยิ่งกินแต่นี่กินไม่ได้เลย
จันทร์ถึงศุกร์นี่ข้าวคำเดียวไม่ได้กินเลย
โอ้น้ำหนักลดไหมตอนนั้น
ลด ตอนนี้เท่าเดิมนะ
ตอนนี้เท่าเดิมแล้วเพราะว่าข้าวมันไก่แกงน้ำปลา นะคะที่จริงเบาหวานหายเนี่ยสำหรับบ้านสวนพีระมิดถือเป็นเรื่องปกติ นะคะเพราะว่านี่ไม่ใช่รายแรกมีใครบ้างที่เบาหวานหายยกมือสิ อ้าวยืนดิคุณแม่ประคำฟักโตนี่เป็นพยาบาลโรงพยาบาลสิงห์บุรีนี่เป็นเบาหวานสูงเท่าไหร่
ห้าร้อยสิบแปด
ห้าร้อยสิบแปดคุณแม่เท่าไหร่ สองร้อยกว่าที่กลับไปก่อนวันนี้ก็มีที่ที่มาจากนครนายกเนี่ยก็หายซึ่งหมอบอกว่าไม่หายนะเบาหวานเนี่ยนะคะ
ก็ตรวจทุกวันเบาหวานเก้าสิบเก้า
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
ความดันก็เก้าสิบเก้าต่ำไปด้วยซ้ำแต่พยาบาลบอกไม่ได้สูงไม่ได้
ค่ะ อ่า
มีผลกับการรักษา
คราวนี้เข็ดไหมสัจจะกับบ้านสวนพีระมิด
เข็ด เข็ดค่ะ
แค่เอาขวดน้ำไปขวดเปล่าใบเดียวเนี่ยนะ
เที่ยวแรกเลยค่ะที่มา <laughs> ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่อ้าว
เลยเลยเลยเนิ่นเวลาให้หลายเดือน
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณแม่คนนี้นี่มีคนส่งขวดน้ำใส่กล่องพลาสติกกลับมานะส่งรองเท้ากลับมาส่ง ของที่เอาไปแล้วกลับมากระป๋องน้ำนะคะเอาคนที่มีของเล็กๆน้อยๆคนที่เอาไปยังโดนเลยเอาขอบคุณและอนุโมทนานะคะที่หายและมีความสุขในครอบครัวผิวพรรณเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
มีคนทักไหม
อย่างอย่างค่ะอย่างเงี้ยอาจารย์มันจะเนียนอะ
อืม
ปกติตอนที่เจออาจารย์เหมือนจะเป็นรูเป็น
โห
แบบเหมือน
แล้วไม่รู้มันเป็น
stand up ขึ้นตลอดเวลา
ใช่ใช่
เออนี่แบบมันเปลี่ยนค่ะ
แล้วเป็นคราบคราบ ดำๆที่เจอตอนนั้น
ค่ะ แล้วถ้าเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนขี้ไคลเขาจะค่อยๆ เปลี่ยนผิวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะมองว่าเออเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วนี่ก็คือเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม อืม
เนี่ยจะเป็น
แก้มเป็นสีชมพู
อาจจะเป็นดำๆแบบเหมือนค่อยๆลอกคราบอะไรอย่างเงี้ย
ใช้อะไรบ้างเหรอคุณปัดอะ
ก็ใช้ทุกอย่างอาจารย์
ใช้ทุกตัวเลยเหรอ
ค่ะใช้ทุกตัว
นี่ใช้ปะ
ใช้แต่อันสีชมพูที่เป็นสบู่
เออ
โรส
น้องเบิร์มใช้โรส
โหแก้มเป็นสีชมพูเลย <laughs> นะจ๊ะแล้วเซรั่มใช้หมดไหม
อ่า เซรั่มใช้
เซรั่มก็ใช้ทุกตัวเลย
ใช้ทั้งหมดแปดแปดขวด
โอ้โห
ก็
คุณคุณปัดเริ่มดีขึ้นภายในเวลาสักเท่าไหร่นานแค่ไหนหลังจากใช้แล้วรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นน่ะ
ก็ประมาณสองสามเดือนได้มั้งอาจารย์
อย่ามา
สองสามเดือนถึงเปลี่ยนเหรอคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงทนตั้งสองสามเดือน
คือบางทีไม่ได้สังเกตไงคะอย่างข้างแก้มที่เราดำๆอย่างเงี้ยเออ
อืม
เราก็มาดูอ้าวข้างแก้มดำมันหายไปไหนมันเหมือนเป็นฝ้าใช่ไหมคะอาจารย์ตรงเนี้ย
อืม
มันก็หายอ้าวตรงนี้มันหายไปแล้วบางทีเรา
หายตอนไหนไม่รู้
เออหายตอนไหนเราไม่คือเราไม่ได้คิดหวังว่าเออเราใช้แล้วมันจะต้องหายต้องดีนะอะไรไม่ใช่ไงเราเออใช้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรามาดูอีกทีอ่ะหายไปแล้วบางทีอย่างหัวเข่าที่มันด้านแบบเราถูบ้านตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเป็นมาต้องไม่รู้กี่สามสิบสี่สิบปี
อืม อืม
เราใช้สบู่น้ำนมข้าวอ้าวหาย ไอตัวหายด้านหายดำ